สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้เข้ามาสู่การรีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม SHADOWGUN DeadZone นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีมาเป็นชาติแล้วครับ มีมานานมากแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ลอง ผมก็ได้กลับมารีวิวนะครับ ผมจะลองคือแบบตัวนี้มันอัปเดตใหม่ครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะน่าเล่นกว่าเดิมครับ ซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างมากหรอกแต่ว่าตัวกราฟิกมันโอเคกว่าเดิมนะครับ ซึ่งไก่ก็เยอะกว่าเดิมนะครับ ผมก็จริงๆผมเคยเล่นมาเมื่อนานมาแล้วนี่มีของรับรับของประจำวันด้วยนะครับ จริงๆผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าผมจำรหัสไม่ได้ก็เลยต้องมาเล่นใหม่อะคีๆอ่ะเกมนี้เป็นเกมแนว third person ครับ หรือว่า ที พี เอส นะครับนั่นเอง ก็คือมุมมองที่สามนะครับประมาณนั้น อ่าซึ่งเกมนี้เป็นเกมออนไลน์แน่นอนต้องใช้เน็ตครับ ต้องใช้เน็ตแน่นอนครับผม ซึ่งตัวนี้มีการวิจัยต่างๆ ซึ่งแบบมีปืน เออ อะไรโค้ด ไอ เอ็น จี เหมือนระยะประชิดอะระยะใกล้อะแล้วก็ assault rifle นะ ปืนไรเฟิลจู่โจมอะแล้วปืน เอ จี เป็นปืนรูปแบบพลังงานนะ ก็คือยิงทีขี้ไหลแน่นอนครับ หรือไม่ก็ปืนจรวดนะฮะ หรือไม่ก็ระเบิดนะ อันนี้ต้องรอ rank ถึงก็คือเวลนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้เงินในการวิจัยหรือว่าซื้อนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งนี่ผมก็ได้ปั่นมาลองแล้วปั่นปัง อ่า นี่คือเราสามารถอัปเกรดได้ยังไง อัปเกรดช่องใส่อย่างเงี้ย อ่า อัพ skill เออเขาเรียกบวกวิ่งให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือแบบใส่เกราะครับลด damage นะประมาณนั้น ซึ่งผมยังไม่มีอะเราก็ต้องรอต่อไปอะซึ่งเราจะมาเล่นกันนะ ซึ่งโหมดในตัวนี้มีแค่สองโหมดคือ Deathmatch หรือว่า Zone Control Zone Control นี่คือเหมือนยึดฐานของ World Tank อะประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปเล่น Deathmatch ก่อนนะฮะอ่ะตอนนี้ก็สุ่มห้องนะฮะ โอเคประมาณ เกมนี้ เออเขาเรียกนะ เติม เติมถูกค่อนข้างจะถูกนะครับ ถ้าใครอยากจะเติมก็แล้วแต่นะ แต่ผมไม่เติม โอเค นี่คือเรื่องของเกมนะ ผมมีแนะนำนี้ด้วย โอเค แน่นอนว่า Deathmatch มันทุกคนก็ต้องเข้าใจแหละว่ายิงใครก็ได้ แต่ฆ่าใครก็เรื่องของคุณเนี่ยไปนี่ครับ นี่ กดปุ่ม A เนี่ย ลูกศรนี่คือวิ่งนะ ซึ่งมันมีหลอดข้างบนอยู่ อุ้ยอุ้ยทำไมเหมือนแหลกๆวะ อืม เรียบร้อยหนึ่งคิว หนึ่งคิวครับผม อ่า อืม เรียบร้อยครับหนึ่งคิว เจอระเบิดเข้าไป ระเบิดแล้วระเบิดซึ่งเอียนเดียว เรียบร้อยหนึ่งคิว อือโอ้โห ยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยหนึ่งคิวครับผม โอเค ซึ่งตอนแรกมีแค่ใส่ได้แค่กระบอกนะครับ แต่ว่านี้คือเราปั่นเพิ่มมานะครับ เราวิ่งกันนะ วิ่งหาคนนะ หาคนยิงอะตอนนี้เราก็ต้องระวังตูดให้ดีครับ เนื่องจากว่าอันตรายเช่นเดียวที่จะโดนยิงฮะ มีการ cover ด้วยครับ เกมนี้มีการ cover ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ตายวะโอ้ระเบิดเดี๋ยว นี่หักลงครับหักลงแล้วก็ดันยิงครับยิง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 โอ้โห เรียบร้อยครับผม บายเลย วิ่งครับวิ่งครับมีปืนลูกซองขึ้นครับอืมอืมนี่ครับผม อืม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  อืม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 โอ้ยบายเลยวางฮะ เราจะคิวตัวเองครับนี่มีกล่องด้วยนะ โอเค เราจะไปครับ อันนี้คือการกลิ้งครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมเรียบร้อยครับผม headshot ฮะ โอเคอันนี้คือการกลิ้งฮะหรือ cover นั่นเองฮะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม บายกระสุนหมดครับกระสุนหมดก็เปลี่ยนปืนครับเอาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เฮ้ยเปลี่ยนให้แล้วนี่หว่า โอเค โอเคตอนนี้เราก็หา store store อยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดมางี้ก็โดนยิงครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่ง kill kill assist ได้โอเค kill assist เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าไม่ระวังหลังครับเรียบร้อยเออเราปิวเลยตอนนี้ผมเก็บไปเก้า kill แล้วนะครับผมอ่าสถิติตอนนี้โอเคฮะ ซึ่งในตัวนี้มันจะมีบอกนะครับว่าเล่นใน iOS หรือ Android ซึ่งตอนนี้ Android เต็ม map เลย อ่าเออยิงครับผมปั๊มครับปั๊ม เกมนี้เกิดไม่ไม่มีไม่มีคะแนนกระพริบนะฮะ อ่าไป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  เห็นเป้าหมายแล้วมันจวน อืมเอาเฮ้ยนิ่งนี้ก็เสร็จแล้วสิครับ เฮ้ย เน็ตค่อนจะแหลกพอสมควรนะแต่เกมนี้บอกเลยว่าสนุกสะใจแน่นอนใครใครเป็นแนว third person โหดๆนะลองเล่นเกมเออ เรียบร้อยหนึ่ง kill ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเกมนี้ไม่ได้ไม่ยากอย่างที่เคยครับลองเล่นกันได้ดูนะครับเกมนี้ค่อนจะสนุกอ่า stamina เราหมดแล้วเราก็ต้องกลิ้งเอา พึ่งการกลิ้งเป็นหลักครับ เปลี่ยนปืนฮะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนเพราะว่าอะไร อืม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  นี่ไงอ๋อโดนยิงตายแล้วครับผม ตอนนี้เราที่หนึ่งครับแต่เราจะโดนแซงในไม่ช้าถ้าเขายิง <coughs> ยิงคิวแซงผมได้แต่สถิติผมเป็นที่หนึ่งเพราะว่าผมตายน้อยแต่ว่า ก็ต้องจำไว้ว่า เออ เรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งคิว ตอนนี้เราหาหาส่วน เรียบร้อยอีกหนึ่งคิวครับผมวิ่งครับวิ่ง อย่ารีรอครับ ตัวเล่นหลังซะแล้ว นะ อืมอืมอืม อืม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  อืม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 อ่ะคือเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนปืน วิ่งครับผม ระเบิดครับระเบิด บุ้ง เออเฮือได้ assist ครับผมตอนนี้เราสิบห้า kill แล้วเราปั่นเรื่อยๆฮะเกมนี้ก็จะไม่มีอะไรฮะชิวๆครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีเราเวลาเกิดไม่นานนะเกมโหมดนี้ อย่าตายบ่อยพอตายบ่อยแล้วมันเสียสถิติครับผม ฆ่าเป็นหลักครับ ซึ่งเกมนี้ก็คงจะเถื่อนเลยทีเดียวเฮ้ย ยิงกันไม่ทันเลยทีเดียวขยับกันอยู่ได้นี่แน่นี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 ่เรียบร้อยเอาระเบิดไปกินระเบิด ตายคู่บุ้มเรียบร้อยครับอีกหนึ่งคิวว้าฮ่าฮ่าตอนนี้ผมฆ่าไปสิบแปดแล้วใช่ป่าวะอ่าฆ่าไปสิบแปดแล้วนำห่างครับผม แล้วเจอเซียนอย่างผมอะ ไม่ไม่ผมไม่ได้เซียนเลยครับนี่แน่ อืม เออเรียบร้อยครับผม โอเคผมกวางกล่องฮิวบ้างนะนี่ ฮิวฮิวฮิวว่ากล่องฮิวนี่สามารถฮิวเราได้นะเราไปดีกว่า เรียบร้อยเออหนึ่งคิวครับผมเอาคว้างไฟนะฮอจบแล้วชนะยูวอน โอเคก็จบไปแล้วสักการชิวๆของ Deathmatch แล้วก็ค่อนข้างง่ายนะไม่ค่อยยากอะไรแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตท่านด้วยครับมันอาจจะว้ามหน่อยก็ยิงดักๆเอาแล้วกันฮะ ซึ่งเกมนี้ไม่มี auto lock ครับอย่าไปหวังเล่นการเล่น auto lock เลยซึ่งเกมนี้ก็เลยทำให้ผู้เล่นที่เล่นแบบถนัดก็เถือนี่ฮะที่หนึ่งครับผมยี่สิบตายสี่ฮะ นี่จากผู้เล่น Android กันเลยถ้ามีผู้เล่น iOS มันจะขึ้นเป็นรูป Apple อย่างเงี้ยเจอแล้วเนี่ย Apple โอเคก็ถือว่าสนุกค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวอ่านะนี่คือคำนวณโดยเฉลี่ยซึ่งมันจะมี first match ต่อวันนะครับซึ่งอันนี้ตัวนี้จะคูณสอง เอ็กซ์ พี แล้วเลยนะซึ่งอันนี้เราต้องรอครับมันรู้ว่าแข่งครับมันจะมี คูณสองคูณสามเลยประมาณเนี้ยอ่าเราก็เล่นจบครับโอเค เราสามารถซื้อปืนนี้ได้แล้วแต่ว่าเราไม่ซื้อโอเคตอนนี้เราเข้ามาสู่การ research นะ อ่าซึ่งตรงนี้เราสามารถเขาเรียกนะวิจัยได้แล้ว วิจัยว่าจะอัพอะไรเงี้ยอัปเกรดอะไร ประมาณนั้นนะครับอ่าลูกซองผมจะอัพดีไหมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวดูก่อนนะจะอัพดีไหมก็เอาไว้ก่อนนะครับซึ่งซึ่งตัวโหมดต่อไปผมจะไปนำแนะนำคือโหมด zone control หรือยึดฐานนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมว่าทีมจะโหดไหมซึ่งกติกาง่ายๆคือคุณยึดฐานก็ยังไงก็ได้เอิ่ม เดี๋ยวเราเข้าใหม่ครับก็โหมดนี้ไม่ยากแค่แค่ยึดฐานมันจะมีฐานทั้งหมดห้าฐานนะครับซึ่งซึ่งใครยึดได้มากกว่าคือคือถ้ายึดสามในในห้าก็จะแต้มฝั่งศัตรูก็จะลดเร็วกว่านะครับ แน่นอนนะ บ้าเอ้ย อ่าเราจะเข้าไปนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้กดลงหาแล้วครับ แหมคน คนเล่นโหมดนี้มันเยอะมากเลยไงครับเนี่ย หืม โอเคตอนนี้เราก็สุ่มแมตช์แล้วนะครับ อยากรู้มันดีขนาดไหน ทำไมหานานจังเลยอ่ะ โอเคตอนนี้เราเจอแมตช์หนึ่งแล้วครับที่สามารถเล่นได้มั้งโอเคได้แล้วคือแบบบางทีคนเล่นมันน้อยเจอไอ้นานแน่นเงี้ยบางทีสุ่มกันโอเคตอนนี้เรามาแล้วครับก็อ่าโหมด zone control นั้นไม่ยากละโอ้โหนี่สดๆซิงๆครับ คือเราคือไม่มีใครเล่นเลยแล้วปกติจริงๆมามันเข้าบางทีมันก็เข้ามาในเกมได้เลย อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดได้ที่ขนาดนี้เลยเหรอ เอ้าฝั่งแดงนี่หว่า ยิงทำประแสงอะไรวะ เร็ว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  บาย ตันครับผม อ้อมก่อน ซึ่งซึ่งตัวยึดฐานเนี่ยเราสามารถเขาเรียกอะไรนะ เราสามารถเขาเรียกนะเอ่อบวก เอ็กซ์ พี และเงินได้ ดังนั้นยึดฐานก็สำคัญนะเรายึดไปเลยฮะยึดแอร์ได้แล้ว เอ็กซ์ พี กับเงินเนี่ย วิ่งยึดฐานอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะ แต่มานานแล้วหมดแล้ว เอาไงดีก็วิ่งไปแล้วกันมา อ่า คือถ้าถ้าคุณเคยเล่น The Spawnable นะครับ โหมดนี้ก็จะถือว่าเป็นโหมดที่ไม่ยากอะไร ยึดฐานยึดฐาน ตอนนี้เราต้องรีบยึดฮะ ไวไว้ก่อน อ่ะใครมันเกรียนผมวะ อืม อืม โอ้โหเลยครับผม ปิวเลยคนแรกอะ อ่าเขายึดธงคือเราต้องยึดตรงกลางให้เร็วที่สุดนะฮะ นี่คือกฎครับ เราต้องยึดให้ได้สามฐานก่อนนะ ซึ่งใครยึดได้สามฐานคนนั้นจะชนะ เราก็ต้องไวอะ เน้นไวครับบุกฐานให้เร็วที่สุดนะ อืม อืมเรียบร้อยครับผม เขาได้ต้องสกัดดาวรุ่งฮะ ดาวรุ่งพุ่งแรง วิ่งไปยึดฐานแล้ว อืม ตายครับตายตายเออ มาเลย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ยึดฐานตอนนี้เราต้องยึดฐานเดี๋ยวนี้ เนื่องจากว่าเราต้องเอาฐานคืนนะเฮ้ยเฮ้ยทำไมฐานแม่งยึดโห นี่ที่แดงๆนี่คือแบบเขาเรียกนะยึดกันได้ทั้งแมปเลยครับโอ้ แบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอือหืออือหือเรียบร้อยครับหนึ่งคิว ยึดเสร็จยังเสร็จยังเสร็จครับเสร็จแล้วครับเราไปต่อ เราต้องดันครับดันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาไงนี่แหละเรียบร้อยครับผม เฮ้ยยิงใครวะ พวกเดียวกันไอ้สัส <laughs> ยิงกันทำไม แหมเขาเมาเหมือนผมเลย โอเคตอนนี้เราต้องเขาเรียกทำฐานให้ให้เราได้เปรียบไว้ก่อน อ่านี่นี่ครับเกมนี้มีหลักการ cover นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู cover นะนี่นะนี่ cover ดิแบบนี้แบบนี้ดิเอา cover ดิ แหมทำไม cover ไม่ได้วะ อ่าตอนนี้เราต้องดันนะถ้าเรายึดได้ทั้งครบห้าฐานเราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้แต้มฝั่งนั้นหมดครับเราก็จะชนะทันที นะครับผม แปลกจังมันจริงๆมัน cover ได้นะ หรือเขาเรียกว่าการหลบฮะโอ้ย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 เลเซอร์เลเซอร์ เราต้องไฟนอล เนี่ยเราตัดจังหวะครับยึดฐานก่อนเลย เราต้องไวไวจะไวต้องยึดฐานนะจะไวต้องยึดฐานจะไวต้องยึดฐานนะ ยิงขู่ไว้ก่อนยิงขู่ไว้ก่อน เรียบร้อยแล้ว อ่า headshot ครับผมยึดฐานยึดฐานถ้าเราถ้ายึดได้ห้าฐานเราจะชนะทันทีนะครับโอเคยึดเร็วๆยึดเร็วๆยึดเร็วๆถ้าฐานดีถ้าเรายึดฐานดีได้เราก็จะชนะทันทีนะครับ เรียบร้อยเราชนะครับ สองสามเอาชนะดิเราเรายึดได้หมดทุกฐานแล้วนี่ เอาเฮ้ย เอาผมยิงฉลองเลยนี่เย่ชนะครับผม เป็นไงล่ะครับก็ชนะง่ายๆฮะเห็นไหมดันป้อมแค่นี้ชนะเลย ก็คือเราต้องยึดให้เป็นฐานเราให้หมดครับแล้วเราก็จะชนะทันทีหรือไม่เราก็ยึดสามในห้าคือเราต้องยึดให้มากกว่ามันอ่ะเราแต้ให้แต้มฝั่งมันลดลดจนหมดเราถึงจะชนะแต่นี่เราชนะง่ายจังโอ้สถิติผมโหดจังอะไรอ่ะอะไรเวลห้าเองอ่ะทำไมคนอื่นกากจังอ่ะนี่ไงทำไมโอ้โหเราอย่าไปว่าเยอะ ก็แค่เป็นโชคดีมากกว่านะผมว่านะก็ จบแล้วสการเล่นใครอยาก add มาก็ได้นะ เดี๋ยวว่าแต่มัน add ได้ด้วยเหรออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะผมชื่อนี้นะครับชื่อตามนี้เลยก็อันนี้ใส่เป็น Facebook มันก็เลยชื่อตามเฟซนะครับโอเค เก็บค้อนหน่อยครับก็โอเค ก็คือของพวกนี้มันสามารถวิจัยได้แล้วเนี่ยต่างๆครับคุณอยากได้อะไรก็ลองเล่นกันได้ฮะปั่นเวลกันหน่อยฮะขยันเล่นกันนิดนึงก็จะได้นะอ่าเดี๋ยวผมอัพไอ้นี่กับบิ๊กบอยฮะเดี๋ยวผมอัพให้ดูครับมันอัพเกรดได้ด้วยนะครับ อ่าผมจะอัพอันนี้ครับ damage ครับโอเคผมอัพแล้วสามสามจุดหกอ่าผมอัพแล้วก็จะมี damage เพิ่มขึ้นนะโอเคก็ ก็เงินก็จะจนเลยครับอ่าจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับใครเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เกมนี้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็ใครใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาดูได้ค่อนจะสนุกเลยทีเดียวก็ เดี๋ยวผมบอกว่าสำหรับสายเติมนี่ก็เติมถูกนะสองพันสี่ร้อยโกนี่คุณได้ คุณเติมแค่ร้อยสิบบาทเองนะครับแล้วคุณก็มาสามารถแลกเงินได้โอ้โหนี่มันคือเขาเรียกเกมมันล่อสายเติมมากแสนหกได้ใช้ทองแค่สองพันแล้วก็ทองสองพันสี่มันได้ต้องโอ้มันได้ตั้ง เขาเรียกมันได้มันแค่ร้อยสิบบาทเองอะโหเติมร้อยเจ็ดห้าบาทได้ตั้งสี่พันห้าร้อยโกก็ โหผมว่ามันเยอะมากอุ้ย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  อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยหลุดหลุด อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะโอ้ยอันนี้ หลุดทางเทคนิค บ้าเอ้ย ไม่เอา ไม่ oh no oh no เอ้ย อ้า เฮ้ยโอ้ย กวนตีนมากครับอ่าเราจะหลบฮะออกแล้ว โอเค cancel ไหมครับก็ เห็นรหัสผมแล้วก็เปิดไม่ได้อยู่ดี <laughs> โอเคก็เจ้านี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสายเติมนี่สายเติมนี่คุณก็สามารถซื้อของพวกนี้ได้ถูกๆก็โอ้โหเติมมานิดเดียว ซื้อก็ได้เป็นชาติแล้วเกมนี้ล่อเติมมากเลยก็ โอเค นี่คือพรีเมียมอะถ้าซื้อบัญชีพิเศษคุณก็ได้ตัวนี้เล่นฟรีๆอะเห็นราคาไม่ <coughs> ราคาไม่ค่อยแพงเลยหมวกก็ถูกอะดูหมวกสินอกจากหมวกไอ้เนี่ยเกินเท่านี้ไปเนี่ยนอกจากนี้โอ้โห เติมแค่ร้อยกว่าบาทเติมแค่ร้อยกว่าบาท คุณได้อุปกรณ์เต็มเลยเนี่ยแล้วก็เซตแรกนี่ซื้อไปได้เป็นสามบัญชีพิเศษแล้วก็สองหมื่นห้าอันนี้ก็หนึ่งหนึ่งก็จะได้ตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอาอะไรแล้วก็คือว่าโหเกมนี้ล่อเติมจริงก็อ่ะมันจะมีพวก Play with Friend นะเข้า Join Server หรือไม่ก็อันนี้ private server ก็คือแบบสร้างเซิร์ฟเวอร์แล้วมาเล่นกันเองได้ แต่อันนี้ต้องมีบัญชีพิเศษนะก็ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างจะล่อเติมเนี่ยเห็นไหมอันนี้ซื้อบัญชีพิเศษ <coughs> สามวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือน ดูราคาด้วยก็ผมถือว่ามันคุ้มพอสมควรแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีอะไรก็รอดูกันนะครับส่วนนี้ลาไปก่อนจริงๆนะโหปักธงอ่ะเหมือนเหมือนเขาเรียกวันแบบเราจะปักธงชาติให้สวยงามแล้ววันนี้เราไปก่อนนะ สวัสดีครับ